ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้โซดาจะมารีวิวขนมจากเกาหลีเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ จะมีอะไรบ้าง เอานี้ก่อน อันนี้นะคะ นี่ ถ้าขนมอ่ะเป็นแบรนด์แบบเนี้ย เป็นแบรนด์ภาษาเกาหลีแบบเนี้ยจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิมอันนี้เลย อันนี้ห่อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ มันจะขนมคล้ายๆบ้านเราอย่างหนึ่งอะค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลต อร่อย อร่อยดี เหมือนของบ้านเรา อันนึงมากๆเลย แต่เราจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไร ต่อมา เดี๋ยวจะลองมาชิมป๊อกกี้ให้ดู ป๊อกกี้อันนี้อร่อย ถ้าไปต้องซื้อมานะ กล่องนึงมันก็จะเป็นห่อๆเล็กๆอย่างนี้ จะลองมาชิมเลยนะจ๊ะ จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้ อร่อย อร่อยดี เลิศ ไปเกาหลีอย่าลืมซื้อมานะแบบนี้ ต่อมาเป็นอะไรดี แบบนี้ก็มี แต่ว่า เหมือนกัน ต่อมาจะเป็น อันนี้ดีกว่า อันนี้นะคะ แบบนี้ แต่แบบนี้รู้สึกว่าบ้านของเมืองไทยก็จะมี แต่ว่าโซดาไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าโซดาไม่เคยชิมของเมืองไทย แกะออกมาก็จะเป็นห่อซองๆแบบนี้ อยู่ข้างใน จะลองมาชิมกันเลย ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ว้า ลืมบอกไปว่าเนี่ยมันจะเป็นนิ่มๆเหมือนจะแข็งนี่มันจะเป็นแบบนี่ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู พอกลับไปแล้วมันจะแบบว่า ตรงไส้มันอ่ะ มันจะเป็นยืดๆอ่ะ มันจะเป็นแบบดึงๆอ่ะ มันดึงๆพูดไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวจะลองบิด ยังไงเดี๋ยว บิดแล้วเป็น เนี่ยเห็นไหมเป็นดึงๆเนี่ยยืดๆอย่างเงี้ย ดึงๆดึงๆดึงเห็นไหมเห็นไหม แล้วเป็นอย่างเงี้ย ก็คือ ใช้ได้ค่ะ ต่อมา เป็นอะไรดีนะ อ๋อ อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองชิมดูว่า อันนี้จะเป็นยังไง อันนี้แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ค่ะ เรามาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบราวนี่เหมือนคล้ายๆของ มันสเก็ตโออย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกันแต่ไม่รู้รสชาติคล้ายกันหรือเปล่า นี่จะเป็นอย่างนี้ออกมา อันนี้จะมีความ ร่วนๆ ร่วนๆกรอบๆในปากนิดนึง ฮะ แต่ว่า ตัวนี้ จะแบบว่าเนื้อจะแน่นๆ แต่ตัวนั้นจะร่วนๆ พอกัดไปแล้วจะร่วนๆ เหมือนกับแตกออกมาปึ๊บๆๆๆ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกับ ตัวนี้ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งสดาลืมบอก ครั้งที่แล้วที่สดา รีวิวไปกับ X8 กับ X5 ใช่ไหม เนี่ยตัว X5 อะสดาแบบว่าสดามีความรู้สึกว่าอยากจะให้ ไม่ต้องแช่ตู้เย็น เพราะว่าแช่ตู้เย็นน่ะจะอร่อยน้อยลงสดาชอบแบบไม่แช่ตู้เย็น เพราะว่าเดี๋ยวจะชิมอีกรอบนึง คลิปที่แล้วเป็นแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวนี้นะ คือถ้าไม่แช่ตู้เย็นน่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู นี่มันจะมีแบบคาราเมลมันจะเยิ้มๆ ไหมมันจะมีตรงคาราเมลตรงเนี้ย คือเหมือนเราคิดว่าเขาอยากให้กินแบบว่าไม่ต้องแช่ตู้เย็น ถ้าตู้เย็นมันจะกรอบปึ๊บไปเลย แต่อันนี้มันจะมีความแบบยวบแล้วก็ยืดนิดนึง เราว่าแบบไม่ให้เรียนเลยป่ะ โอเค มีประมาณนี้ สองคลิปหมดไป เดี๋ยวชิมอันนี้เป็นของแถมอีกอันนึง ครั้งที่แล้วชิมรส ช็อกโกแลต รอบนี้จะมาชิมรส white choc อ๋อ สำหรับ X8 เนี่ย X8 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซื้ออันนี้แล้ว เราไม่ต้องซื้ออันนี้ก็ได้ค่ะ เพราะมันเหมือนกันแสดงว่าอันนี้อร่อยกว่า โอเค แต่อันนี้อย่าลืมซื้อนะ X5 X5 อร่อยมาก โอเค อันนี้ต่อ อร่อยมากเลย รสช็อกนม แสดงว่าแบบนี้ สองอย่างก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเหมือนกัน เพราะแช่มันจะแข็งกว่านิดนึง โอเค เดี๋ยวมาแค่นี้ก่อน วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ ขนมอร่อยๆ เกาหลีมาแนะนำให้แล้ว บ๊ายบายจ้า